คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของพื้นที่จังหวัดภาคใต้บ้านเรานะครับนั่นก็คือในเรื่องของ บาติกนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยครับผู้ชมครับในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสก็มีผ้าบาติกที่เป็นของตนเองแล้วเนี่ยครับซึ่งวันนี้เรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับนาราบาติกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษที่นี้กันเลยครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อสูทสีชมพูบานเย็นหวานฉ่ำลายผ้านารารวมใจเป็นผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนราธิวาสผลิตจากกลุ่มนาราบาติกอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสที่ผสมผสานลายผ้าห้าลายมาไว้บนผืนเดียวกัน การสร้างสรรค์ลวดลายบนผืนผ้าโดยการพัฒนาเทคนิคแบบดั้งเดิมให้มีความร่วมสมัยความโดดเด่นของผ้าบาติกอยู่ที่สีสันและลวดลายอันคมชัดของภาพที่สามารถบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างทั้งถิ่นที่มาวัฒนธรรมความเป็นอยู่ธรรมชาติเอกลักษณ์ของแหล่งผลิตหรือแม้กระทั่งความรู้สึกนึกคิดของคนในท้องถิ่นนั้นๆซึ่งมีกรรมวิธีที่ซับซ้อนอยู่หลายกระบวนการทั้งพิมพ์เทียนแต้มสีระบายสีและย้อมสี
ต่อมาเราก็มีการพัฒนาเกี่ยวกับบาติก สีธรรมชาติ ได้ด้วยการมีการไปเรียนรู้สีธรรมชาติคือการเอา วัตถุดิบในพื้นบ้านในพื้นที่นี่แหละเข้ามามาทำมาต้มมาอะไร เกี่ยวกับสีธรรมชาติและเราก็ได้ไปเรียนรู้กับโมโนโรเกี่ยวกับสีครามสีออกมาอีกแบบหนึ่งคือความสวยงามของสีธรรมชาติ
นายอาหามัดดนยาลีฮะยิตะประธานกลุ่มนราบาติกเล่าให้ฟังว่าตัวเองมีความชื่นชอบและรักในงานศิลปะสนใจเรียนรู้ด้านศิลปะและได้มีโอกาสฝึกงานที่จังหวัดภูเก็ตได้เห็นเทคนิคการทำผ้าบาติกสีสันและลวดลายของทางจังหวัดภูเก็ตสะสมประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีจึงเริ่มก่อตั้งกลุ่มนราบาติกแห่งนี้ขึ้นให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนและเป็นการส่งต่อความรู้การทำผ้าบาติกให้กับคนรุ่นใหม่เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้สูญหายไปจากจังหวัดนราธิวาสที่นี่จึงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะชายแดนใต้
คือของเรานี่จะผสมผสานเกี่ยวกับลายเอาบล็อกของโบราณด้วยแล้วก็มาประยุกต์ในการใช้มือด้วยคือของเรานี้ ทำได้หมด เพราะผมก็เคยอยู่กับบาติกเกือบยี่สิบปีแล้วก็ได้มาทำของตัวเองก็ประมาณหกหนึ่งได้จดทะเบียนโอท็อปอะไรประมาณนี้ คือเราจะมาประยุกต์หมดเลยของเราเนี่ยก็มีบล็อกของโบราณเราไปหาของที่เขาไม่ได้ เลิกทำไปแล้วแล้วก็ไปซื้อเอามาเก็บไว้
ผ้าบาติกชายแดนใต้จึงเป็นมากกว่าผ้า แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความรักในวัฒนธรรมท้องถิ่น และความเชื่อมโยงของผู้คนในชุมชนที่ยั่งยืน การที่ผ้าบาติกนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ บ่งบอกถึงความสำคัญของการรักษาเอกลักษณ์ และประเพณีดั้งเดิมให้คงอยู่ เป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมต่ออดีตและปัจจุบัน พร้อมที่จะถ่ายทอดความงดงาม และความหมาย และคงอยู่ในใจของผู้คนที่สัมผัสเสน่ห์แห่งศิลปะแขนงนี้ สามารถบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจในรากเหง้า และการรักษามรดกทางวัฒนธรรม
ฝากให้ทุกคนมาใช้ผ้าของนาราบาติกและผ้าของทุกกลุ่มเลยของจังหวัดนราธิวาสคือ มันมีจุดเด่นแต่แต่ละกลุ่มมันจะไม่เหมือนกัน ทุกคนจะนำเสนอวิธีการผลิตยังไงคือของเราคือแบบโบราณมาผสมผสานด้วย แล้วก็มีวัฒนธรรมอยู่ ในพื้นที่คือบางครั้งเราก็เอาลายตาม ตามช่องลมของมัสยิดคือเอาวิถีชีวิตของจังหวัดนราธิวาสลงเข้าในลายด้วยครับ
ลวดลายของผ้าที่ปรากฏไม่เพียงแค่เป็นงานศิลปะที่สวยงาม ผ้าบาติกยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างยั่งยืน การทำผ้าบาติกนั้นเต็มไปด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด
มันจะติดเป็นรูปร่างออกมา
ตั้งแต่การเลือกผ้าการวาดลวดลาย ไปจนถึงการย้อมสี ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักในงานฝีมือ และความพยายามในการรักษาเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความงดงามของผ้าบาติกจึงไม่ได้อยู่แค่เพียงบนผืนผ้า แต่ยังอยู่ในความหมายที่ลึกซึ้งในทุกการทอ และการถ่ายทอดประเพณีจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดนราธิวาส